สวัสดีครับ วันนี้ชวนมาฝึกสมาธิบำบัด เอช เค ที ของดอกเตอร์สมพรนะครับ อาจารย์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ เพื่อที่จะสร้างสตินะครับ แล้วก็สร้างสมาธิ แล้วก็ผ่อนคลายความเครียดอีกวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นการส่งเสริมป้องกันโรคนะครับ ในเทคนิคนี้นะครับ สามารถช่วยในการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคได้นะครับ ประการแรกเลยนะครับ เราก็นั่งสบายๆกำมือหลวมๆนะครับ เสร็จแล้วก็ยกมือข้างหนึ่งนะครับ โดยชี้นิ้วขึ้นมานะครับ เราก็เริ่มจากการเป่าลมออกช้าๆยาวๆจนกว่าจะหมดลมหายใจนะครับ เสร็จแล้วเราก็สูดลมออกเข้าช้าๆ แล้วกั้นไว้นะครับ แล้วผ่อนลมออกทางปากช้าๆ พอเสร็จแล้วเราก็จะเปลี่ยนอีกข้างหนึ่งนะครับ แล้วค่อยขยับมืออีกข้างหนึ่งเข้ามานะครับ เริ่มจากการเป่าลมออกทางปากนะครับ ช้าๆ จนกว่าจะเป่าจนกว่าจะหมด หมดลมหายใจที่เป่าออกมานะครับ เสร็จแล้วก็สูดลมเข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ หายใจเข้าช้าๆ กั้นไว้ หนึ่งถึงสอง วินะครับ แล้วก็เป่าลมออกทางปากเบาๆ ช้าๆ แล้วก็สูดลมเข้าไปใหม่นะครับ ช้าๆ กั้นไว้ หนึ่งถึงสอง วินะครับ แล้วก็เป่าลมออกทางปากเบาๆ จนสิ้นลมหายใจนะครับ แล้วก็สูดลมเข้าไปอีกครั้งนะครับ ช้าๆ จนสุดลมหายใจก็กั้นไว้ หนึ่งถึงสอง วิ แล้วก็เป่าออกทางปากเบาๆนะครับ เสร็จแล้ว ก็ทำประมาณ ยี่สิบ รอบขึ้นไปนะครับ จะให้ดีก็ สามสิบถึงสี่สิบ รอบลมหายใจนะครับ เค สมาธิบำบัดนะครับ ก็จะช่วยให้เราผ่อนคลายความเครียดนะครับ สติ สตัง ผ่อนคลายสุขภาพจิตได้ด้วยนะครับ เช้าๆกับสมาธิบำบัดท่าที่หนึ่งนะครับ เอส เค ที ของอาจารย์ดรสมพรนะครับ เยี่ยมครับผม กับ เช้าๆกับความบางเบาครับ สวัสดีครับวันนี้ทุกคน